สวัสดีครับท่านสมาชิกแฟนเพจที่เคารพทุกท่านนะครับกลับมาเจอกับผมตาลาเปาท่านนี้มาแล้วครับมาพร้อมกับฟุตบอลเวลาสามคู่เอามาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันตรงนี้แต่ว่าช่วงนี้เราอยู่ในช่วงของโคโรนาไวรัสนะครับก็เลยเจอกันเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ในช่วงเวลาแบบนี้นะฮะดูที่สามคู่ที่เอามาเนี่ยก็พระเอกของเราเลยนะครับเบลารุสพรีเมียร์ลีกโดยคู่แรกเราไปที่เวลาหกโมงตรงเราไปดูสลุสครับทีมจ่าฝูงนะครับจะเปิดบ้านเจอกับทางเบลซีน่าทีมอันดับสิบหกโดยเจอกันมาเกมล่าสุดเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับคู่นี้ไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมครับสลุสเนี่ยชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับล่าสุดเอาชนะชักตอมาสองประตูต่อหนึ่งส่วนทางเบลซีน่าเนี่ยไม่มีชนะใครเลยนะครับเป็นการเสมอสองแพ้สามล่าสุดเสมอทางสมูลิวิซี่มาหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับวันนี้สลุตเนี่ยตรงกลางจะเป็นทางอีกอร์เซเมนอฟนะครับปั้นเกมโดยหน้าเป้าจะเป็นทางอาร์เตมเซอร์ยุกครับส่วนทางเบลซีน่าเนี่ยตรงกลางจะมีทางสเกเกลปโก้ครับโดยหน้าเป้าจะเป็นทางเรียนิตโคเวลนะฮะคุณต้องบอกสลุตเป็นจ่าฝูงมาแบบเรีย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 บนะครับแต่สามเกมหลังสุดเนี่ยไม่มีแพ้ใครเป็นการชนะ สองเสมอหนึ่งแล้วก็จุดเด่นของพวกเขาคือการเล่นเกมรุกโดยเฉพาะเกมรุกเวลาเล่นในบ้านเนี่ยดุดันเหลือเกินนะครับต้องมาเจอกับทางเบลซีน่าที่ห่วยสมเป็นทีมบ๊วยนะฮะแม้ว่าจะกลับมาดีขึ้นในสองเกมหลังเก็บมาสอง แต้มแบบไม่แพ้ใครแต่ว่าโอ้มองไปที่เกมไหนต้องบอกว่าลากเลือดครับสู้ไม่ได้เลยนะฮะแต่ว่าโชคดีเก็บแต้มมาได้เพราะฉะนั้นมาตรฐานจ่าฝูงแล้วผมมองว่าสลุตเล่นในบ้านด้วยไม่น่าจะพลาดครับเบลซีน่าไม่น่ารอดครับผมมองว่าสลุตจะเปิดบ้านเอาชนะสองประตูต่อหนึ่งครับ คู่ที่สองมาที่เวลาสองทุ่มตรงเราไปดูตอร์ปิโดโซดิโนครับทีมอันดับสามจะเปิดบ้านเจอกับทางรูเบรสทีมอันดับสิบเอ็ดโดยคู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมครับตอร์ปิโดโซดิโนเนี่ยชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับล่าสุดเสมอทางบาเต้บริซอฟมาหนึ่งเอามาศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับส่วนทางรูเบรสเนี่ยชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองครับล่าสุดก็ยอดเยี่ยมนะฮะเอาชนะ เอฟ ซี มินส์มาหนึ่งประตูต่อศูนย์ไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันครับวันนี้ตอร์ปิโดโซดิโนเนี่ยตรงกลางจะวางเป็นทางวาเลรี่กอบาชิกเอาไว้โดยหน้าเป้าจะเป็นทางดิมิทรีอันติเลฟสกี้นะครับส่วนทางรูเบรสเนี่ยตรงกลางจะมีทางอาเต็มเปเตเรนโกครับโดยหน้าเป้าจะเป็นทางอับดุลไลเดียโลครับคุณต้องบอกว่าตอร์ปิโดโซดิโนแม้ว่าอันดับจะเหนือกว่าแต่ว่าเอาแน่นอนไม่ได้เลยนะครับสามเกมหลังสุดเนี่ยชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งเพราะฉะนั้นมาตรฐานยังหาไม่ค่อยเจอเท่าไหร่แต่ว่าเกมในบ้านของพวกเขาต้องบอกว่าแข็งแกร่งสุดๆนะฮะสิบสองเกมหลังเนี่ยพวกเขาหลุดแพ้แค่สองเกมเพราะฉะนั้นการเล่นในบ้านเนี่ยโหเชื่อใจได้ครับส่วนทางรูเบรสเนี่ยแย่ช่วงแรกแต่ว่ามาดีขึ้นตามลำดับในช่วงหลังๆนะครับแต่ว่าเกมเยือนเนี่ยยังเป็นปัญหาหลักของพวกเขาเลยนะฮะแล้วก็ดูแล้วเทียบมาตรฐานแล้วเนี่ยรูเบรสแม้ว่าจะดีขึ้นมาแต่ว่าน้องใหม่ครับไม่น่าจะเอาอยู่ครับต้องมาเจอกับทีมที่เล่นในบ้านยอดเยี่ยมอย่างตอร์ปิโดโซดิโนเนี่ยไม่น่าจะพลาดครับผมมองว่าเจ้าบ้านจะเปิดบ้านเอาชนะรูเบรสสองประตูต่อหนึ่งครับคู่สุดท้ายมาที่เวลาห้าทุ่มตรงเราไปดูอีสต์ลอชนะฮะทีมอันดับแปดจะเปิดบ้านเจอกับทางวีเต็ปส์ทีมอันดับสองรองจ่าฝูงนะครับโดยเจอกันมาเกมล่าสุดเป็นทางวีเต็ปส์เอาชนะสองประตูต่อศูนย์ครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมครับอิสลอชเนี่ยชนะสามแพ้สองครับล่าสุดเอาชนะสลาเวียโมซีมาสองประตูต่อหนึ่งส่วนทางวีเต็ปส์เนี่ยชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับล่าสุดเอาชนะดินาโมเบรสมาหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับไปดูคนที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามนะครับวันนี้อิสลอชเนี่ยเกมรุกทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยก็พึ่งพาไปที่ทาง อเล็กซานเดอร์มาคาสแน่นอนนะครับ เช่นเดียวกับทางวีเต็ปส์ที่วันนี้ต้องพึ่งพาทางยอนนิโคลัสกูซึ่งเป็นหน้าเป้าเอาไว้ให้ดีครับ คุณต้องบอกว่าอีสลอชเนี่ยกลับมาชนะในเกมล่าสุดหลังจากไม่ชนะใครมา สอง เกมติดๆ แต่ว่าปัญหาของพวกเขาหลักๆเลยเนี่ยอยู่ที่เกมรับครับช่วงหลังไม่ค่อยดีเกมรับเสียประตูง่ายเหลือเกินนะครับ ถ้าไม่มีเกมรุกมายันเอาไว้เนี่ยอาจจะไม่อยู่อันดับดีขนาดนี้ ส่วนทางวีเต็ปส์เนี่ยแข็งแกร่งไม่แพ้ใครมาสามเกมติดๆครับ แล้วก็ถ้ามองไปที่คุณภาพมาตรฐานแล้วเนี่ยต้องบอกว่าวันนี้ทีมเยือนดีกว่าค่อนข้างจะเยอะ เพราะฉะนั้นคู่นี้ถึงแม้ว่าอิสลอชจะเล่นในบ้านผมผมมองว่าไม่น่าจะพลาดครับ อย่างน้อยผมมองว่าวีเต็ปส์เนี่ยจะเสมอ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งแต่ผมมองว่าด้วยความเขี้ยวเนี่ยวีเต็ปส์น่าจะบุกมาชนะได้เลย หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ครับ สรุปตาลาเปาทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับ คู่แรกครับสลุดครับจะเปิดบ้านเอาชนะเบลซีน่าสองประตูต่อหนึ่งครับ คู่ที่สองครับโตปิโดโซดิโนเนี่ยจะเล่นในบ้านเอาชนะลูเบรสสองประตูต่อหนึ่งแล้วคู่สุดท้ายครับอิสลอชจะเล่นในบ้านแพ้กับทางวีเต็ปส์รองจ่าฝูง ศูนย์หนึ่ง ครับ แล้วก็อย่าลืมกันนะครับ อยากจะอัปเดตร่วมสนุกอะไรกันในการไลน์มาที่แหลกลิชขีดลิชขึ้นอยู่ตรงนี้บอกกันทุกวันนะครับ รับรองว่ามีให้คุณได้สนุกอัปเดตกันทุกวันนะครับ วันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามนะครับ ดูฟุตบอลสนุกขอให้คนทุกคนโชคดีแล้วก็อย่าลืมครับล้างมือบ่อยๆนะครับ แล้วก็ใส่หน้ากากอนามัยเวลาออกนอกบ้านนะครับ วันนี้ผมไปก่อนครับ ขอบคุณมากๆ แล้วเจอกันสัปดาห์หน้าวันนี้ตาลาเป้าไปก่อน สวัสดีครับ